นิยายวายเรื่อง สะกดรัก ตอนที่สิบสอง ในห้องพักสี่เหลี่ยมของนักเรียนหนุ่ม ในตอนนี้นั้น อบอวลไปด้วยกลิ่นของบะหมี่ที่กำลังเดือดพร้อมทาน คิมชะโงกหน้า มองไปยังหม้อต้มน้ำสีต้มยำน้ำข้นที่โปะหน้าด้วยไข่ลวกสองฟอง แม้มันจะไม่มีอะไรในหม้อนอกจากบะหมี่และไข่ แต่กลิ่นนั้นยั่วยวนให้คิมอยากจะซดร้อนๆซะเดี๋ยวนี้ หมอกยกหม้อไฟฟ้าวางลงกลางโต๊ะญี่ปุ่นขนาดเล็ก บนโต๊ะมีแผ่นรองกันความร้อน ท่ามกลางสายตาที่จดจ้องของคิมหัน ทำให้หมอกต้องรีบยื่นช้อนและตะเกียบให้อีกคน ที่ทำได้ก็มีแค่นี้ พอจะกินได้นะ คิมพยักหน้าหลังจากรับช้อนพร้อมตะเกียบเอามาไว้ในมือ ยังไงก็ต้องกิน แม้จะดูธรรมดาไปหน่อย ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ คิมพูดจบก็รีบจ้วงช้อนลงหม้อไฟฟ้านั่นทันที แล้วนายอ่ะไม่กินเหรอ คิมเอ่ยถามเมื่อเห็นหมอกเดินกลับไปนั่งบนเก้าอี้เช่นเดิม ม่านหมอกส่ายหน้า ฉันต้มบะหมี่ที่เหลือไว้กินวันนี้ให้นายแล้ว ไม่อยากจะแย่งนะ ได้ยินแบบนั้น คิมหันถึงกับชะงักมือนิ่ง มากินด้วยกันเถอะน่า เยอะขนาดนี้ฉันกินไม่หมดหรอก ถึงฉันจะหิว แต่ก็ไม่ใช่คนไร้น้ำใจ อีกอย่างฉันก็แค่ผู้อาศัย จะใจดำขนาดไม่แบ่งอาหารที่เหลือเป็นห่อสุดท้ายให้เจ้าของห้องได้ยังไง ฉันทำไม่ลงหรอกนะ คิมตบที่ว่างข้างๆให้หมอกได้เดินลงมานั่งทานบะหมี่กับเขา ตามสบายเลย ฉันขออาบน้ำก่อนนะ หมอกรีบส่ายหน้า ความจริงเขาก็ไม่ใช่คนกินยากอะไร เหลือไข่ต้มไว้รองท้องตอนหิวก็พอแล้ว จะมาโทษว่าฉันกินหมดไม่ได้หรอกนะ คิมเอ่ยถามอีกครั้ง เมื่อเห็นหมอกเดินถือเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำไปแล้ว อืม หมอกตอบรับเพียงเท่านั้น สิ้นเสียงของหมอก คิมก็รีบจัดการอาหารตรงหน้าอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ชิมรสชาติ ฝีมือการต้มบะหมี่ของหมอก คิมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมบะหมี่พวกนี้ถึงได้เป็นอาหารประจำของเด็กหอ อร่อย แถมยังทำกินได้ง่ายกว่า ผ่านไปยี่สิบนาที หมอกที่เดินออกมาพร้อมเสื้อผ้าชุดใหม่ สายตาของเขากวาดมองไปทั่วห้อง พบแค่ร่องรอยของหม้อต้มไฟฟ้าที่เหลือเอาไว้แค่น้ำก้นหม้อเท่านั้น ทว่าคนที่เพิ่งกินบะหมี่หม้อนี้กลับไม่อยู่ในห้องซะแล้ว หมอกแปลกใจที่คิมไม่อยู่ และเขาเองก็ไม่รู้ว่าคิมหันจะออกไปที่ไหนในเวลามืดค่ำแบบนี้ คิมเปิดประตูขึ้นรถเก๋งของเคน พี่ชายที่จอดรออยู่หน้าหอพักของม่านหมอก นายแน่ใจนะว่าจะไม่กลับบ้านน่ะ เคนเอ่ยถามน้องชาย พลางมองคิมตั้งแต่หัวจรดเท้า น้องชายของเขาไม่ใช่คนกินง่ายอยู่ง่ายขนาดนี้ เสื้อที่มองยังไงก็ดูออกว่าเล็กเกินกว่าไซส์ของเจ้าตัว คิมพยักหน้า กลับวันนี้หรือวันไหนก็โดนด่าเหมือนกันละน่า วันนี้ก็แค่อยากจะอยู่กับเพื่อนก่อนนะพี่ เคนเหลือบมองออกไปนอกรถ หอนี้ที่เจอแมวนี่ แล้วไหนเพื่อน คิมเกาหัวก่อนจะเอ่ยตอบและพูดตัดบทไปว่า เก่งก็สอบกันอยู่น่ะ แล้วไหนของกินที่สั่งไว้อะ เคนส่ายหน้าให้กับความเอาแต่ใจของน้องชาย หลังรถเลย ขอบคุณมากพี่ชาย แกอยู่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องคอยไปรับไปส่งอย่างกับเด็กน้อย เคนเอ่ยออกมา เมื่อคิดว่าคิมคงชอบที่ออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ ก็อยากอยู่เหมือนกันแหละ แต่รูมเมทไม่โอเคนะสิ ค่อนข้างเป็นคนแปลกน่ะ เออ พร้อมกลับเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน เคนพูดกับน้องชาย ไปนะพี่ คิมเปิดประตูลงจากรถ เดินไปหยิบของที่สั่งให้พี่ชายซื้อมาด้วย ขับรถดีๆล่ะ คิมหันโบกมือให้เคนก่อนรถเก๋งตรงหน้าจะขับออกไป หมอกเดินไปเปิดประตูหลังจากได้ยินเสียงเคาะเพียงหนึ่งครั้ง ไปไหนมาน่ะ คิมยังไม่ตอบในทันที เขาเดินเข้าไปในห้องของม่านหมอก ก่อนจะยกถุงพิซซ่าในมือให้หมอกดู นายหิวแย่ละสิ ฉันก็เลยให้ที่บ้านซื้อมาให้น่ะ หมอกทำหน้าแปลกใจโดยไม่รู้ตัว ที่บ้านนายมาแล้วทำไมไม่กลับบ้านล่ะ คิมยกยิ้ม นายตกใจอะไร ฉันแค่ไม่อยากกลับบ้าน เสียใจเหรอที่ฉันยังอยู่น่ะ หมอกส่ายหน้า ก็แค่นึกว่าคิมกลับไปแล้ว งั้นก็ดีใจสินะที่ฉันไม่กลับ คิมแอบแซวอีกฝ่ายที่ยังยืนอยู่ข้างประตู สีหน้าหมอกเปลี่ยนเป็นนิ่งงัน ก่อนจะเดินไปนั่งบนเก้าอี้ มากินก่อนสิ กินตอนร้อนๆ อร่อยนะ คิมเรียกให้หมอกมานั่งกินพิซซ่าด้วยกัน อันที่จริงเขาก็อิ่มแล้ว แต่เห็นหมอกยังไม่ได้ทานอะไรเลย นึกได้ว่าอย่างไรพี่ชายต้องผ่านโรงเรียนเขาอยู่แล้ว จึงโทรหาให้พี่ชายซื้ออะไรมาให้ทานเป็นอาหารเย็นเสียหน่อย ถ้าปฏิเสธจะเสียน้ำใจคิมหรือเปล่านะ อีกอย่างกลิ่นของพิซซ่าถาดนี้ก็หอมมากใช่ย่อย หมอกไม่สามารถต้านทานกลิ่นหอมๆของแผ่นขนมปังกรอบๆ หากเราไม่ผิดคงเป็นหน้าฮาวาเอียน โปะด้วยชีสเต็มแผ่น ไหนจะกลิ่นไก่ทอดที่ส่งกลิ่นตลบอบอวนไปทั่วห้องในตอนนี้ บะหมี่สองซองสุดท้ายได้แลกกับพิซซ่าหนึ่งถาดพร้อมไก่ทอดก็คุ้มเหมือนกันแฮะ หมอกรีบเดินลงมานั่งข้างคิม ถือซะว่าเป็นการตอบแทนที่อุตส่าห์ให้ที่นอนแล้วกันนะ คิมพูดแล้วก็รีบหยิบพิซซ่าหนึ่งชิ้นขึ้นมาเพื่อป้อนม่านหมอก หมอกนั่งจ้องหน้าคิมคล้ายอยากเป็นฝ่ายถือพิซซ่ากินเอง ทว่าคิมหันกลับชักมือกลับมาแล้วพูดว่า กินเถอะน่าฉันป้อนเอง หรือนายไม่ชอบให้ฉันทำ หมอกส่ายหัว ได้ รอยยิ้มแห่งความดีใจก็รีบปรากฏขึ้นทันทีเมื่อหมอกยอมกัดพิซซ่าที่ตัวเองเป็นคนป้อน กินเยอะๆเลย ระหว่างที่หมอกกำลังเคี้ยวคิมหันก็พูดขึ้นว่า แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่ง หมอกเหลือบมองคิมหัน อีกฝ่ายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจถามขึ้นมาว่า นายชอบฉันเพราะอะไรอ่ะ หมอกหลุบตาต่ำ เหมือนฉันจะเคยบอกนายไปแล้วนะ ก็ตอนนั้นฉันยังสับสนอยู่ ตอนนี้พร้อมจะฟังแล้ว คิดดูแล้วเราสองคนก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ฉันเลยคาใจว่าทำไมนายถึงชอบฉันล่ะ คิมพูดต่ออีกว่า ตอบมาให้ละเอียดล่ะ ไม่ใช่บอกว่าฉันไม่เหมือนคนอื่น มันจะต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นสินะ หมอกถามขึ้นอีกครั้ง ถ้าเกิดพูดไปแล้วเราสองคนจะเป็นเหมือนเดิมไหม คิมรีบวางพิซซ่าในมือลง ไม่รู้สิ อาจจะเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมก็ได้ หมอกถูกรั้งคอให้เข้าไปใกล้ คิมกอดคออีกฝ่าย ก่อนจะแตะไหล่ของหมอกเหมือนเป็นคู่ซี้ จะเป็นยังไง ฉันก็ไม่ยอมให้นายถูกไอ้เจมันรังแกหรอกนะ อย่างน้อยพวกเราก็ช่วยเหลือกันมาก่อน ถึงแม้นายจะสองจิตสองใจก็เถอะ คิมหมายถึงหมอกที่ชอบทำตัวสนิทสนมกับเจ ถึงอย่างนั้นแม้จะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องราวที่หมอกคิด แต่คิมเองก็ไม่รู้สึกนึกรังเกียจที่หมอกรู้สึกแบบนี้ด้วย ก็แค่ทำตัวไม่ถูกเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะต้องคุยกับคนที่แอบชอบตัวเองแบบไหน ก็เลยต้องถามออกไปตรงๆแบบนั้น ฉันไม่ได้สองใจนะ แค่ไม่อยากให้คิมกับเจมีเรื่องกัน ที่ผ่านมาประวัติพวกนายสองคนก็ใช่ย่อย คิมเงียบฟังอย่างตั้งใจ แต่ทุกครั้งที่เจอกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงรู้สึกดีใจทุกครั้ง คิ้วของคิมกระตุกขึ้น ดีใจขนาดไหนหรอ แน่นอนว่าคิมเองก็อยากรู้ มีบางจุดที่หาคำตอบไม่ได้ เพราะหมอกเป็นคนไม่ค่อยแสดงอารมณ์ผ่านสีหน้านัก ในแต่ละครั้งที่พวกเขามองหน้ากัน ไม่เห็นรู้เลยว่าอีกฝ่ายกำลังดีใจอย่างที่พูด และคิดไม่ถึงเลยว่าหัวหน้าห้องหน้าจืดจะชอบเขา หมอกเริ่มเขินขึ้นมาเสียอย่างนั้น ให้บรรยายความรู้สึกต่อหน้าคนที่ตัวเองชอบ มันก็รู้สึกอายแปลกๆ คิมถอนใจเมื่อเห็นหมอกเงียบไป ไม่รู้เพราะตัวเองใจร้อนเกินไปหรือเปล่า จึงหลับตาลงแล้วพูดขึ้นว่า ถ้านายเขินจะบอก งั้นฉันจะหลับตาก่อนก็แล้วกัน จะนั่งหลับตาฟังนายพูด หมอกเงยหน้ามองคิมที่หลับตาพริ้ม เร็วๆดิ คิดซะว่าฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้ คิมเร่งรัดอีกฝ่าย คิ้วหมอกขมวดมุ่น จะไม่ให้คิดได้ยังไง ก็นั่งตัวโตอยู่ต่อหน้าแบบนี้ อีกอย่างคนที่มองไม่เห็นเป็นนายต่างหากไม่ใช่ฉัน นั่นคือสิ่งที่หมอกคิด ก่อนเขาจะรวบรวมความกล้าอีกครั้ง และแอบยิ้มด้วยความรู้สึกตลกตัวเอง คาดไม่ถึงเลยแฮะ ว่าจะมีวันที่ต้องมานั่งสารภาพรักต่อหน้าคนที่ตัวเองชอบ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในทุกครั้งที่ต้องตามให้นายกลับมาเรียนที่ห้อง เวลาที่ต้องคอยทวงการบ้านกับนาย ตอนนั้นรู้สึกว่านายเองก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอย่างที่ใครๆว่ากันสักหน่อย รู้ตัวอีกที ก็หวั่นไหวทุกครั้งที่เราเจอหน้ากันแล้ว ทุกครั้งที่หมอกโดนแกล้ง หากคิมเดินผ่านมา แน่ว่านักเรียนที่มาหาเรื่องเขา จะต้องหันไปสนใจคิมหันมากกว่าหัวหน้าห้องหน้านิ่งอย่างเขาอยู่แล้ว คิมก็จะเป็นคนเบี่ยงเบนความสนใจของนักเรียนชอบแกล้งพวกนั้นได้ตลอด ไม่รู้ว่าเพราะคิมน่ากลัว หรือมีเรื่องกับคนอื่นไปทั่ว ถึงมีแต่คนอยากรุมกระทืบทุกที แม้จะไม่รู้ว่านั่นเป็นความตั้งใจของคิมหรือไม่ แต่หมอคิดว่าคิมหันเป็นความโชคดีอย่างหนึ่ง แค่คิดถึงก็จะรู้สึกปลอดภัย หมอกเหลือบมองคิมหันที่ยังหลับตาพริ้ม ความประหม่าเริ่มครอบงำจิตใจของหมอกเอาไว้ เมื่อรู้สึกถึงความเงียบงัน คิมหันจึงเอ่ยถามหมอกขึ้นว่า จบแล้วเหรอ เสียงพรูลมหายใจออกมาดังๆ กระทั่งคิมเองก็ยังได้ยิน มือสองข้างถูเข้ากับกางเกงไปเรื่อย เพื่อลดความประหม่าลง เอาเป็นว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าชอบนายนะคิม คิมหันรีบลืมตาขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงของหมอกลุกไปนั่งบนเก้าอี้เสียแล้ว เขินขนาดนั้นเลยหรือไง คิมเอ่ยก่อนจะยกยิ้มขึ้นมา กินก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรีบร้อน คิมเรียกให้หมอกมานั่งทานพิซซ่าถาดนี้ให้หมด ถ้ามัวแต่กินเมื่อไหร่การบ้านจะเสร็จล่ะ หมอกตอบมาเพียงเท่านั้น ก่อนจะหยิบปากกามาเขียนการบ้านบนโต๊ะ แต่ถ้าไม่กิน เสร็จงานของนายแล้วก็อย่าลืมทำของฉันด้วยเลยนะ คิมเอ่ยก่อนลุกขึ้นเดินไปหยิบสมุดการบ้านวางลงบนโต๊ะของหมอกในทันที แน่นอนว่าเขาก็ขี้เกียจจึงหาข้ออ้างว่าตัวเองนั้นปวดหัวกินแล้วก็คงต้องนอนพักผ่อนให้แผลหายไวๆจะได้กลับไปคิดบัญชีกับไอ้เจต่อ หมอกไม่พูดอะไรคงไม่รู้จะต้องพูดยังไงกับคนอย่างคิม จึงได้แค่มองค้อนอีกฝ่ายพลางเอาแต่ยืนชี้ไปที่ศีรษะของตัวเองที่มีผ้าพันแผลแปะอยู่ ในเวลาเกือบตีหนึ่งในระหว่างที่หมอกทำการบ้านคิมหันก็หลับไปเพราะว่าฤทธิ์ยาที่เพิ่งทานไปหลังมื้อเย็นและหลับไปในเวลาสี่ทุ่ม หมอกปิดสมุดการบ้านของคิมเอาไว้ก่อนจะวางไว้ที่โต๊ะแม้การทำแบบนี้จะไม่ค่อยดีนักแต่คิมคงเหนื่อยจริงๆถือว่าช่วยในยามที่อีกคนลำบากก็แล้วกัน หมอกลุกขึ้นไปปิดไฟ นั่งลงบนเตียงสายตาก็โฟกัสไปที่คิมกำลังนอนหลับอยู่บนฟูกนอนเล็กๆข้างเตียงก่อนจะล้มตัวลงนอนและผล็อยหลับไป ในเช้าวันจันทร์ที่การเรียนยังคงดำเนินไปอย่างปกติ หมอกกับคิมเดินเข้ามาโรงเรียนพร้อมกันแต่ก็ได้ขอปลีกตัวออกไปเพื่อไปหาเพื่อนสนิทสองคน ที่อยู่กันคนละห้องแล้ว มีเพียงหมอกเท่านั้นที่เดินเข้ามาในห้องเรียนของตัวเอง บรรยากาศภายในห้องตอนนี้เต็มไปด้วยนักเรียนจากห้องอื่นๆคอยมายืนมุงถ่ายรูปอยู่ที่หน้าห้องพร้อมกับเสียงหัวเราะฮือฮากันดังไปทั่ว หมอกค่อยๆลดระดับฝีเท้าเมื่อถึงหน้าประตูห้องเรียนของตัวเองเขายืนมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เขายืนมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าว่านั่นคืออะไรทำไมคนห้องอื่นถึงมารวมตัวถึงห้องของเจ ทำไมห้องอื่นรวมถึงห้องของเจถึงได้มาชุมนุมกันที่ห้องเรียนของเขาเยอะมากขนาดนี้ นักเรียนนับสิบรีบแหวกทางให้หลังจากเห็นหมอกเดินมาหยุดอยู่หน้าห้องและเขาก็ได้เห็นสิ่งที่ถูกเขียนอยู่บนกระดานกับข้อความนั่น ช่างทุเรศสิ้นดี